เพจอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวชุดสีมีโอนะครับตัวนี้จะเป็นมีโอ2ตานะครับหรือว่ามีโอ MX นะครับตัวนี้ สำหรับสีนะครับก็คือจะเป็นสี เขียวตองอ่อนนะครับสำหรับสีทางร้าน จะออกสีเขียวอมเหลืองนะครับตัวนี้ จำนวนที่ได้นะครับก็คือจะได้จำนวน5ชิ้นนะครับตามคลิปนี้เลยก็คือจะครบทั้งคันและยกเว้นชิ้นดำนะครับที่ลูกค้าจะต้องใช้อันเดิม ตัวนี้ครับ ส่วนวัสดุที่ใช้นะครับสำหรับรุ่นนี้ จะเป็นพลาสติก ABS นะครับตัวนี้ งาน ABS นะครับตัวนี้ ชิ้นใหญ่ก็ ABS นะครับ ABS ทุกชิ้นเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับสีอื่นๆนะครับก็มีนะครับติดต่อทางร้านได้เลย ดูชิ้นบังโคลน ตัวนี้ก็เป็นงาน ABS เหมือนกันนะครับ ชิ้นใหญ่ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อในเพจได้เลยนะครับเพจอะไหล่ไบค์ช๊อปนะครับใน Facebook หรือว่าโทรสอบถามได้เลยครับตามเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจอะไหล่ไบค์ช๊อปแล้วก็ช่องทาง YouTube ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ